สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกันนะคะในชั่วโมงของที่นี่ asia update ค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันรีณปางมรีชาตรีและคุณนารีรัตน์นันเนิงนะคะ
ค่ะ
เราสองคนก็จะมาทำหน้าที่ในการนำประเด็นที่น่าสนใจนะคะที่เรียกว่าทั้งสังคมทั้งสื่อให้การติดตามนั่นเอง ซึ่งก็แน่นอนนะคะ ตอนนี้คงจะไม่มีเรื่องใดนะคะที่เรียกว่าฮอตเกินกว่าเรื่องของการที่การที่
ค่ะ
สมาชิกจากบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดกำลังจะผ่านโทษแบนทางการเมืองในช่วงของสิ้นเดือนนี้
ก็เรียกว่ากำลังจะ ปลดล็อกนะคะในโทษ
อ่าค่ะ
ห้า ปี
อืม
นะคะ ตั้งแต่รัฐประหาร สองพันห้าร้อยสิบเก้า แล้วก็ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย
ค่ะ
หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ก็คือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ท่านเนี่ยได้นะคะ ถูก เอ่อ เขาเรียกว่าเพิกสิทธิ์ทางการเมืองไปตัดสิทธิทางการเมืองไป
ค่ะ
ห้า ปี และแน่นอนวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้นะคะ ก็จะมีสมาชิกบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปลดล็อกทางการเมืองแล้วก็มีหลายฝ่าย
อืม
แล้วก็มีหลายกระแสข่าวที่จับตาดูนะคะว่าบ้านเลขที่
ค่ะ
หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เนี่ยจะกลับเข้ามาร่วมในรัฐบาลหรือว่าครม.ปูสามหรือไม่
อืม ซึ่งแน่นอนนะคะที่เราได้เคยสัมภาษณ์ทางด้านของเลขาธิการของมูลนิธิหนึ่งร้อยสิบเอ็ดของบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะท่านก็บอกว่าก็มีทั้งคนหน้าเดิมที่อาจจะได้กลับเข้ามาร่วมงานทางการเมือง
อันนี้แหละค่ะ ค่ะ
แต่ก็มีไม่น้อยนักหลายคนเหมือนกันนะคะที่เรียกว่าถอดใจ
ค่ะ
เรียกว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองและอยากจะไปทำธุรกิจส่วนตัวอะไรมากกว่านั้นก็มีเหมือนกัน
อาจจะเพราะว่า ล้างลาในเรื่องของการเมืองไป
ค่ะ อืม
ระยะเวลา ห้า ปีอาจจะท้อถอยหรือเปล่า
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะ แต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญนะคะ คุณตรีณปางวันนี้ก็แน่นอนนะคะ เรื่องของการลงรับสมัครเลือกตั้งซ่อม
ค่ะ อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าที่เขตสามจังหวัดเชียงใหม่นั้นก็
ที่เชียงใหม่นะคะ ค่ะ
จะมีการเลือกตั้งซ่อมเกิดขึ้นในวันที่สองมิถุนายนนะคะ ก็สืบเนื่องมาจากการที่ทางด้านของ นางสาว
ค่ะชินิชา
ชนิชินิชานะคะซึ่งซึ่งเป็นบุตรสาวของ
ค่ะ
พณท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็ทางด้านของคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์นะคะที่ก็เรียกว่าไปติดปัญหาในเรื่องของ
ค่ะ
กฎหมายอยู่เรื่องข้อกฎหมายอยู่นะคะก็เลยทำให้ต้องให้ให้ให้ตำแหน่งของสสเขตสามเนี่ยว่างลงดังนั้นจึงมีการจัดให้มีการเลือกตั้งซ่อมขึ้นนะคะซึ่งทางด้านของทุกๆพรรคก็มีการส่ง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แคนดิเดตต่างๆนะคะในการลงสมัครครั้งนี้ซึ่งทางด้านของพรรคเพื่อไทยก็มีการเปิดตัวผู้ที่จะลงสมัครกันไปแล้วนะเมื่อวันที่สามสิบเมษายนที่ผ่านมาวันนี้ก็จะมีบุคคลที่จะมาเข้าสายกับเราเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการดูแลยุทธศาสตร์ในการที่จะเลือกตั้ง
อืม ค่ะ ค่ะ
ซ่อมครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาเสียงเรื่องของการวางตัวบุคคลเรื่องของการ
เขาเรียกว่าเป็น อืม
วางนโยบายในการหาเสียงต่างๆวันนี้ก็จะเป็นคนที่มาให้คำตอบนะคะสองท่านด้วยกันละวันนี้ที่มีคนจะเข้าโฟนอินกับเรา
ค่ะ สองท่านด้วยกันอ่ะ นะคะอ่ะท่านแรกนะคะเราก็
ค่ะ คุณจตุรนต์ฉายแสงก็เป็นหนึ่งในสมาชิกบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะคะส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะในเรื่องของการเลือกตั้งซ่อมก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะท่านบุญทรงเตริยาภิรมย์นั่นเองนะคะ
คุณจตุรนต์ฉายแสงแน่นอน ค่ะ อืม อ๋อที่ได้รับมอบหมายให้ไปดูแลในส่วนของภาคเหนือนะคะอ่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะไม่มีการทายคำถามนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าคุณผู้ชมก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นผ่านมายังหน้าจอของเรานะคะ
ค่ะ
จะติชมรายการหรือว่าเสนอแนะ
ค่ะ
แนะข้อแนะนำอย่างไรก็สามารถที่จะส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่หกแปด เก้าเก้าแปดแปดนะคะ
เก้าเก้าแปดแปดนะคะก็อยากให้แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเยอะๆนะคะคำติชมต่างๆข้อเสนอเรื่องของประเด็นที่อยากให้เรานำมาพูดคุยกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะในเรื่องนี้เราก็ยินดีที่จะรับฟังทั้งสิ้นส่วนเรื่องของของรางวัลนะคะตอนนี้
ค่ะ
ของรางวัลในในการตอบคำถามในรายการนั้นคงจะต้องขอระงับชั่วคราว
อืม
นะคะแต่ว่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมีส่วนคนที่ได้ร่วมการตอบคำถามไปแล้วในในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือเมื่อวันก่อนเนี่ยก็จะมีการมารวบยอดในการจับรางวัลแล้วก็ได้รางวัลแน่นอนนะคะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ อ่า ค่ะ แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นต้องรอลุ้นนะคะรอตื่นเต้นว่าเป็นรางวัลใหญ่หรือเปล่านะคะอ่ะเรามาเข้าประเด็นที่เราพูดกันไปเมื่อช่วงแรกนะคะเกริ่นนำกันไปก็อย่างที่บอกว่าวันที่
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
สามสิบ พฤษภาคมนี้จะมีการปลดล็อกนะคะบ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หรือว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะคะ
ค่ะ
หนึ่งในนั้นที่มีการ มีกระแสข่าวมีการพูดถึงกันมากที่สุดก็คือคุณจาตุรนต์ฉายแสงนะคะ
ค่ะ
อดีตรองนายกรัฐมนตรีและก็เป็นหนึ่งในสมาชิกบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะคะ
อืม
ก็วันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมานี่ก็ได้เรียกได้ได้ไปร่วมเตะฟุตบอลนัดสี่เศร้านะคะที่พรรคเพื่อไทยจัดขึ้นนะคะที่สนามเทพหัสดิน
ค่ะนัดพิเศษ ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนั้นนั่นเองคุณจตุรนต์ก็ได้พูดคุยแล้วก็ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
ตัวท่านเองก็บอกว่าเ,
ค่ะ
เรื่องของใครจะดำรงตำแหน่งหรือใครจะเข้าไปมีบทบาททางการเมืองอย่างไรหลังจากที่มีการปลดล็อกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแล้วนั้นเป็นเรื่องของดุลพินิจของท่านนายกรัฐมนตรีเป็นเรื่องของกรรมการบริหารพรรคแน่นอนนะคะในในส่วนของคนจากบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนั้น
อืม ค่ะ อืม
ทุกคนก็มีความพร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลืองานการเมืองถ้าหากว่าจะทำให้การขับเคลื่อนนโยบายต่างๆนั้นเป็นไปในทางที่ดีและเป็นประโยชน์ต่อประชาชนก็มีความพร้อมตัวท่านเองก็แสดงความพร้อม
ค่ะ ใช่
ได้ข่าวมาว่าท่านเนี่ยไปแอบซุ่มซ้อมชกมวยด้วยนะ
<laughs> เอาเหรอคะ
แอบรู้มาก็คือฟิตซ้อมร่างกายนะพร้อมจะกระโดดเข้ามาในเวทีการเมืองเต็มที่เลยไม่ได้มาชกกับใครแต่ก็แบบฟิตร่างกายเพราะว่าถ้าเข้ามานี่เจองานหนักแน่เพราะว่าโจทย์ข้อใหญ่โจทย์ข้อใหญ่ของรัฐบาลชุดนี้เยอะหลายเรื่อง
โอ้ ฟิตร่างกาย อันนั้นแปลว่าอันนั้น โอ้โหค่อนข้างที่จะเยอะนะคะต้องตีโจทย์ให้ออกแน่นอนหลายกระแสก็บอกว่าเอ๊ะ
ค่ะใช่ค่ะ
คุณจตุรนต์อาจจะไม่กลับเข้ามาในวงการเมืองแล้วล่ะอาจจะหันหลัง
อืมอืม
ไปสู่วงการอื่นแล้วล่ะอย่างที่คุณตรีณปางพูดไปก็คือไปสู่วงการมวยหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ อืม
หรือบางคนก็บอกว่าแม้ไม่ได้คนนี้เนี่ยเขาเตรียมรัฐเก้าอี้รัฐมนตรีไว้รออยู่แล้วปลดล็อกวันที่
อืม ค่ะ
สามสิบ พฤษภาคมนี้แน่นอนนะคะ มีเก้าอี้ให้นั่งมีตำแหน่งให้ลงแน่นอนบางกระแสก็พูดกันไปอย่างนั้นแต่แน่นอนค่ะกระแสข่าวเนี่ยก็ว่ากันไปทั้งหลายๆด้าน
ค่ะ อืม
แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเจ้าตัวเองนั่นแหละที่จะเป็นคนมาตอบคำถาม
เออจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราจะมีการไป
นะคะอาจจะเป็นอย่างไร ค่ะ
สัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์กับท่านแน่นอนนะคะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งทีมงานก็กำลังต่อสายถึงท่านอยู่นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
พูดถึงเรื่องของกระแสข่าวเรื่องของการออกมาของบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดแน่นอนก็ต้องมีปฏิกิริยาจากทุกๆฝ่าย
อืม ค่ะ
ในฝ่ายของรัฐบาลหรือฝ่ายของพรรคเพื่อไทยเองก็ต้องมีความรู้สึกยินดีนะคะที่เรียกว่าเพื่อนร่วม
เขาเรียกว่าเป็น ค่ะ
อุดมการณ์ทางการเมืองเนี่ยก็จะได้เป็นอิสระแล้วนะคะส่วนเรื่องใครจะไปอยู่ตรงไหนก็อย่างที่บอกว่าอยากให้มองกันที่เรื่องของความเหมาะสม
อืม
ส่วนฝ่ายขั้วตรงกันข้าม
อ๋ออันนี้
หรือฝ่ายที่เรียกว่าจับตา
ค่ะ
การเคลื่อนไหวของรัฐบาลอยู่แน่นอนนะคะ
ค่ะ
คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้ออกมาแสดงความเห็นในเรื่องของการปลดล็อกบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะคะบอกว่าอันนี้ก็เป็นปัญหาการจัดการภายในของฝ่ายรัฐบาลเอง
อืม ค่ะ
เพราะว่าคนที่พ้นจากการถูกตัดสิทธิ์มาก็คงจะคาดหวังที่จะมีบทบาทบางคนเนี่ย ในส่วนของคุณอภิสิทธิ์เองก็บอกว่าค่อนข้างมั่นใจว่าจะได้กลับมาเป็นรัฐมนตรีแน่ๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือคนที่จะกลับมาทำงานเรียกว่าตั้งหลักทำงานเพื่อใครเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงจากปัจจุบันอย่างไร
อืม ค่ะ
นะคะเพราะว่าโพลที่สำรวจเรื่องของการบริหารทางเศรษฐกิจจะเห็นว่านโยบายมีปัญหาเกือบทุกด้านนโยบายประชานิยมที่บอกนั้นเอาเข้าจริงก็ไม่ได้ตอบโจทย์คนยากจนนะคะผู้ใช้แรงงานก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่แย่ลงอ่านี่ก็เป็นความเห็นของพรรคฝ่ายค้าน
อ่ะค่ะ
นะคะคุณนายรัตน์มีความเห็นของใครบ้าง
แต่ว่าในส่วนของเพื่อไทยเองนะคะทางด้านของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีก็ระบุนะคะ
ค่ะ
บอกว่าไม่ขอแสดงความคิดเห็นใดๆนะคะ ต่อกระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรี เพราะว่าอำนาจเนี่ยขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีนะคะ ส่วนกรณีหากว่าสมาชิกบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด จะเข้ามาร่วมงานจะทำให้เกิดแรงกระเพื่อมภายในพรรคเพื่อไทยหรือไม่เนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นเช่นกันนะอันนี้เป็นทางด้านของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงขณะเดียวกันเนี่ยก็ยืนยันว่ากระแสข่าวคุณหญิงพจมาน
อืม
ณ ป้อมเพชรอดีตภริยาพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเนี่ย เตรียมตั้งวอลลุ่มเพื่อที่จะรับมือการอภิปรายต่างๆ
ค่ะ
ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมก็บอกว่าไม่เป็นความจริงเพราะว่าคุณหญิงพจมานไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองเลยนะคะหรือว่าหลายกระแสที่อาจจะมองไปถึงข้างหลังบ้าน
อืม อืม
นะคะของอดีตนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็จับตาดูนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีทางด้านของพรรคฝ่ายค้านอีกท่านหนึ่งที่ออกมาพูดถึงก็คือคุณเทพไทยเสนพงศ์สสนครศรีธรรมราช
อ่าคนนี้ไม่พลาด คนนี้เขาไม่พลาดนะไม่พลาดถ้าหากว่ารัฐบาลจะมีความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเนี่ยต้องมีคนนี้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ตลอด
ค่ะ ใช่ไหมคะ คนนี้ตกข่าวไม่ได้เลยจะต้องมีข่าวตลอดอ้าวคุณเทพไทยบอกว่าก็ขอแสดงความยินดีกับการปรับคณะรัฐมนตรีครม.ของรัฐบาลที่ครั้งนี้จะมีสมาชิกบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดกลับมาอีกครั้งโดยเชื่อว่าการเมืองน่าจะดีขึ้นนะคะเพราะสมาชิกบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจะกลับมาแทนที่นักการเมืองรุ่นสามในพรรคเพื่อไทยที่ยังไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอนั่นคุณเทพไทยบอกว่าอย่างนั้น
เออไปฟังดูเขาว่ายังไงบ้าง ค่ะ อื มอืมค่ะ
นะคะ ก็อันนี้ทางนางส่วนของคุณเทพไทยเสนพงศ์นะคะที่พูดถึงบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดที่จะขับเข้ามานะคะอ่ะตอนนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย ตำแหน่งหลายๆตำแหน่งของรัฐบาลเนี่ยก็มีหลายตำแหน่งที่ว่างอยู่นะยังมีบางตำแหน่งที่บางบุคคลบางท่านก็ควบตำแหน่งอยู่เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าตำแหน่งที่ควบอยู่นั้นก็อาจจะเปิดทางให้คนจากบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดที่เราก็ต้องยอมรับในเรื่องของความสามารถเรื่องของศักยภาพหลายๆท่านถ้าหากว่าบุคคลเหล่านี้กลับเข้ามาแล้วจะเป็นการเสริมทัพจะเป็นการเสริมใยเหล็กให้กับรัฐบาลให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องดีสำหรับภาพภาพรวมของประเทศสำหรับภาพรวมในเรื่องของผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนแน่นอนอีกคนท่านอีกบุคคลท่านหนึ่งนะคะที่ต้องออกมาแสดงความเห็นแน่นอนนั่นก็คือนายสนธิลิ้มทองกุล
ค่ะ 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 อืม
แกนนำของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะคะก็พูดถึงเรื่องของอดีตกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทยที่กำลังจะพ้นโทษแบนถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองห้าปีก็บอกว่าเชื่อว่าสมาชิกพรรคบ้านสมาชิกบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนี่ยก็จะต้องเข้ามามีบทบาทในการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
ค่ะ
แต่ก็คงหนีไม่พ้นการเมืองที่ล้มเหลวอ่านะคะเพราะยังคงมีการแย่งชิงตำแหน่งกันเช่นเดิมแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยจะมีการแย่งชิงตำแหน่งภายในพรรคเพื่อไทยเนื่องจากว่าสมาชิกบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนี่ยต้องการตำแหน่งเช่นเดียวกับคนในพรรคเพื่อไทยยุคปัจจุบัน
ค่ะ
แต่ผู้ที่สามารถกำหนดตำแหน่งภายในพรรคเพื่อไทยคงขึ้นอยู่กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรแต่เพียงผู้เดียวอันนี้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปถามบุคคลท่านนี้เลยนะคะเป็นหนึ่งในสมาชิกบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดค่ะ
นะคะ ค่ะ ค่ะตอนนี้อยู่ในสายของเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณจาตุรนต์ฉายแสงค่ะ
คุณจตุรนต์ฉายแสงนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านจตุรนต์คะ ค่ะสวัสดีค่ะท่านคะ ได้ยินไหมคะ อ่าเดี๋ยวให้ทางทีมงานลองต่อสายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวทางทีมงานของเราต่อสายท่านไปใหม่นะคะ
ก็ ท่านจตุรนต์นี่ก็เป็น อดีตรักษาการหัวหน้าพรรคไทยรักไทย
ค่ะ
นะคะก็เรียกว่าก็ถูกโทษแบนทางการเมืองไปห้าปีแต่ว่าในในช่วงของห้าปีที่ถูกเว้นวรรคทางการเมืองไปท่านเองเนี่ยก็ก็ยังคงเคลื่อนไหว
ค่ะ
ในเรื่องของ การเรียกร้องประชาธิปไตยการเรียกร้องความเป็นธรรมในรูปแบบของเวทีสัมมนาเวทีเสวนาต่างๆนะคะที่จะเป็นการให้องค์ความรู้อันเป็นประโยชน์แล้วก็ขับเคลื่อนกระบวนการทางความคิด
ค่ะ อืม
ในเชิงของการ ในเชิงของความเป็นประชาธิปไตยนะคะ
เขาเรียกว่า ค่ะ ก็ในด้านวิชาการก็ส่วนใหญ่ก็เวลามีเวทีสัมมนาหรือว่าเสวนาที่ไหนแน่นอนก็จะเชิญคุณจาตุรนต์ฉายแสงนะคะไปให้ข้อมูลนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะอ่ะตอนนี้ต่อได้แล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณจตุรนต์คะ
ค่ะตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ข่าวคราวเรื่องของการปลดล็อกบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนี่เป็นกำลังเป็นที่สนใจทีเดียวนะคะคิดว่าการออกมาของคนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนี่ยจะไปกดดันการทำงานของคนที่อยู่ในครม.
อ่า ค่ะ